รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทยเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ทุกๆวันพุธเวลาดีๆแบบนี้เที่ยง ยี่สิบ นาทีโดยประมาณทางททบห้ากับผม khem.monthon ดำเนินรายการเป็นประจำเช่นเคยครับคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวสถานที่ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดและก็พระอารามหลวงนะครับมักจะเห็นทวารบาลปูนปั้นคู่ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่บริเวณด้านเข้าซุ้มประตูด้านหน้าทางเข้านะครับซึ่งทวารบาลปูนปั้นนี้นะครับได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์นะครับและที่สำคัญก็คือมักจะเป็นรูปอสูรตัวสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์มีความสำคัญอย่างไรและก็มีที่มาที่ไปอย่างไรไปติดตามชมได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้ครับ
รูปทวารบาล งานศิลปกรรมแบบไทยประเพณี ซึ่งสร้างประจำทางเข้าอาคารสถาน ตกแต่งบานประตู บานหน้าต่าง ที่เป็นคตินิยมสืบเนื่องกันมาแต่สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา เมื่อถึงสมัยรัตนโกสินทร์ได้รับความนิยมเผยแพร่ออกเป็นวงกว้าง ไปทั้งในพระนครและหัวเมืองต่างๆ ได้แก่ รูปทวารบาลปูนปั้น มักทำเป็นรูปภาพยักษ์อสูร หรือรูปยักษ์เป็นคู่ๆ อยู่เคียงข้างช่องประตู ซุ้มทางเข้าบริเวณพุทธาวาส เป็นรูปพญายักษ์ตัวสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์ เมื่อถึงรัชกาลที่สาม นิยมใช้รูปสลัก รูปจีนบ้าง รูปฝรั่งบ้าง มาจัดเป็นทวารบาลแบบแปลกใหม่ รูปสลักภาพจีน เป็นรูปอำมาตย์ก็มี รูปนักรบจีน เรียกว่าลั่นถังก็มี ในรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้า มีความเปลี่ยนแปลงคตินิยม และขนบนิยมอีกครั้ง โดยทำรูปทวารบาล เป็นรูปทหารสมัยใหม่อย่างยุโรป แต่งกายเครื่องแบบ ถือสัตราวุธสมัยนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงจากของเก่าเป็นแบบใหม่อย่างสิ้นเชิงครั้งสำคัญยิ่ง พระพุทธชินสีห์ ในสมัยกรุงธนบุรี เมืองพิษณุโลก ถูกทัพอาแซวุนกี้บุกเข้าเผาทำลาย บ้านเมืองก็ทรุดโทรม ส่วนพระพุทธชินสีห์ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ แม้จะไม่ถูกเผาไหม้ แต่ก็ขาดผู้ปฏิสังขรณ์ทรุดโทรมตามไปด้วย ต่อมา ในสมัยรัชกาลที่สาม สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ โปรดให้อัญเชิญพระพุทธชินสีห์ ลงแพล่องมายังกรุงเทพมหานคร แล้วเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ที่มุขด้านหลังของพระอุโบสถวัดบวรนิเวศ แต่วัดยังสร้างไม่เสร็จ ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน รัชกาลที่สามจึงเชิญเสด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้นเมื่อยังทรงผนวดให้มาประทับครองที่วัดบวรนิเวศ พระองค์จึงเชิญพระพุทธชินสีห์ มาเป็นพระประธานในพระอุโบสถพระพุทธชินสีห์นี้ สันนิษฐานกันว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ซึ่งมีพุทธลักษณะงดงามมาก และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระศรัทธาในพระพุทธรูปองค์นี้เป็นอย่างยิ่ง โปรดเกล้าให้หล่อฐานด้วยทองสำริดและปิดทองใหม่ทั้งองค์ตลอดจนถึงฐาน ในการครั้งนี้ยังมีการถวายสมโภชถึงห้าวัน
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนก จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
มีคุณผู้ชมแนะนำเรื่องราวของอาหารทานเล่นที่เป็นอาหารคาว แน่แปลกใจสิครับว่าทำไมอาหารคาวถึงเป็นอาหารทานเล่นได้นะฮะหนึ่งในนั้นก็คือแคบหมูนั่นเองนะครับวันนี้ผมได้รับข้อมูลดีๆจากน้องหน่อยนะฮะที่ส่งจดหมายมาบอกว่าอยากรับประทานแคบหมูจังเลยแต่ว่าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนที่อร่อยอร่อยนะครับมีหลากหลายที่ที่อร่อยแต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปพบกับแคบหมูที่ทอดสดๆมีมันติดนิดหน่อยกำลังเคี้ยวแบบกรุบๆกรอบๆนะครับน่าสนใจมากทีเดียวเชียวผมจะลงมือไปทอดด้วยตัวเองนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นนะฮะว่าก่อนกลายมาเป็นแคบหมูที่รับประทานแบบนี้มีสภาพเป็นอย่างไรต้องไปติดตามชมได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้ครับ
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพไปฉะเชิงเทราเข้าริมคลองวัดสมานรัตนาร มตามความเดิมริเริ่มก่อสร้างปีสองสี่สองสองภรรยา
ของดีเมืองไทยวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพามารับประทานอาหารไทยๆนะครับที่เป็นอาหารที่เรียกว่าหาทานได้ง่ายมากแล้วก็อร่อยกรุบกรุบกรอบกรอบเป็นของคาวแต่ทานเล่นได้เอ้ยคืออะไรแน่นอน แคบหมูนั่นเองวันนี้เดี๋ยวจะมาตามหาร้านแคบหมูที่ว่านี้ว่าอยู่ตรงไหนเออก่อนอื่นอุ๊ย มาเจอร้านนี้อุ้ยน่ารักจังเลยสวัสดีครับป้าขายอะไรจ๊ะ อุ้ยหน้าหน้าตาน่ารับประทานน่ารักมากคุณผู้ชม อยู่ในเขาเรียกว่าหม้อดินเผาใบน้อยๆน่ารักมาก เดี๋ยวมาอุดหนุนนะวันนี้เดี๋ยวไปหาแคบหมูก่อนรู้จักร้านแคบหมูไหมจ๊ะ เอาเดินตรงนี้อุ้ยอุ้ยใช่หรือเปล่าเอ่ย นี่ใช่ร้านน้องกุ้งแคบหมูเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แหละว่าแล้วแม่ค้าสวยสวัสดีน้องกุ้ง ว้าวตามหามาตั้งนานแล้วอันนี้คือร้านแคบหมูทำแคบหมูอย่างเดียวเหรอขายแคบหมูอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะอยากจะรู้ว่าอร่อยขนาดไหนชิมได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะแล้วร้อนเลย
เหรอเราขอ กำลังร้อนอันนี้อันนี้กำลังร้อนเลยใช่ไหมจ๊ะ
มันจะร้อน
ปากพองไหม ถ้าไม่พอง
นิดนึงนิด
ถ้าไม่พองชิมได้
นิดนึง
เหรอ อ่ะอ่ะส่งส่งมาให้ผมหน่อย อันอันไหนดีอันไหนดีอันที่ไม่ไม่ร้อนมากชิ้นเล็กๆอุ้ยร้อนร้อนแล้วคุณ
อันไหน
นี่คือเพิ่งออกจากเตามาสดๆร้อนๆเลยนะเอาอันที่ไม่ร้อนดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว หลายใจ
นึกว่าจะลองแบบร้อน
รู้สึกว่าทานร้อนไปปากพองแน่คุณผู้ชมนี่ อันนี้คือเคยผ่านการร้อนมาก่อน <laughs> แล้วก็กลายเป็นแคบหมูทอดมีติดมันแบบนี้ นะลองชิมดูครับ อืม มันเป็นความวิเศษของอาหารคาว ที่กลายเป็นของทานเล่นได้ด้วยมันแปลกมาก คือเราไม่ทานกับข้าวก็ได้เราทานเล่นๆก็อร่อยแล้วขายถูกขนาดนี้กำไรกำไรจะเอามาจากที่ไหนล่ะ
ๆก็พอได้ค่ะ
หรอแล้วค่าชงค่าเช่าค่าที่อะไรอย่างเงี้ยล่ะจ๊ะ
ก็ทางวัดไม่ได้เก็บอะไรมากค่ะแล้วแต่ทำบุญ
อ๋อก็เลยสามารถขายในราคาที่ถูกๆได้ เอาล่ะคุณผู้ชมผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกกับกับการทอดแคบหมูสดๆเพิ่งเคยเห็นว่านี่คือก่อนจะเป็นแคบหมูที่เรารับประทานคือจะเป็นแบบนี้ก่อน
ก็ดัง บอกอาจารย์เดี๋ยวก็ดังระเบิดระเบ้อหรอก
อันนี้ก็คือหนังหมูใช่ไหม ใช่ครับป้าคุณป้าอะไรจ๊ะ อาจำชื่อตัวเองไม่ได้ <laughs> ป้าอะไรป้าชื่ออะไรจ๊ะ ป้าแป๋วป้าแป๋วไหนเวลาทอดต้องทำยังไงเอ่ยนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอทอดด้วยตัวเองสิ เอามาใส่เอาเยอะไหมจ๊ะ ไม่ต้องเยอะ ประมาณประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาไปเข้าเตาร้อนๆแบบนี้เลยเนาะ เอาละครั้งแรกกับการทอดแคบหมูนะครับคุณผู้ชมว่าฝีมือผมจะเป็นยังไงบ้างเทเลยเนาะ ลงไปเลย ว้าวว้าวว้าวมันฟูแล้วคุณผู้ชม อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันฟูขึ้นมาแล้วเอาเราทำไงต่ออย่างนี้เหรอ ใช้ได้ก็ใช้ได้ครับถ้าใช้ได้ก็คือ ก็คือตักขึ้นแบบอ๋อตักขึ้นแล้วก็แบบนี้อ่า แล้วก็เทใส่นี่เลยใช่ไหม นี่ เอาเลยครับคุณผู้ชมนี่ก็คือแคบหมูแบบติดมันแล้วก็ไร้มันนะครับที่ร้านนี้เขาทอดแบบสดๆขายแบบสดๆวันต่อวันหมดทุกวันนะครับใครที่อยากมาอุดหนุนก็มาได้เลยที่ไหนนะ
วัดสมานรัตนารามค่ะ
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
เย้ แซ่บเวอร์
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
Speed Master รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ใครมีของดีอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะครับเขียนจดหมายมาบอกเราได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอาหารการกินนะครับงานฝีมือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่น่าสนใจในบ้านเกิดของคุณส่งจดหมายมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ไม่แน่เรื่องราวของคุณอาจจะถูกคัดเลือกออกอากาศก็เป็นได้ครับแต่ว่าช่วงนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจไปติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้ครับ
ของดีเมืองไทย วันนี้เราจะไปร่วมชมพระครูผาสุกวิหารการ แห่งวัดอ่างสุวรรณหรือวัดหนองหอย อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปกราบขอพรหลวงปู่ไสและที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือการไปชมพระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลัง ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศที่สร้างจากไม้ตาลทั้งหลัง
การที่จะสร้างโบสถ์ไม้ตาลนั้นมันยาก ต้องใช้ไม้ตาลอายุแปดสิบปีขึ้นไปแต่การที่จะไปเลื่อย เอามาทำโบสถ์นั้นมันยาก ต้องอาศัยพระภิกษุและสามเณรอาตมาเป็นผู้ออกแบบเองโบสถ์หลังนี้สร้าง มาประมาณทั้งหมด แปดปีครึ่งอาตมาเองก็ไม่นึกว่ามันจะเสร็จนับว่าญาติโยมทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายได้มีจิตศรัทธาแรงกล้ามากได้มาชมโบสถ์ไม้ตาลแล้วถวาย ปัจจัยเพื่อการสร้าง ระเบียงคด ต่อไปถ้าญาติโยมท่านใด นะที่จะ ร่วมสร้างระเบียงคดที่โบสถ์ไม้ตาล
ระเบียงคดนี่จะมีหลังคาออกมานี้นะเป็นหลังคามุงหมดเลย
เราจะทำให้เสร็จ อีกประมาณสักสองสามปีนะ อ่าก็ขอเชิญชวนญาติโยมนะถ้ามีจิตศรัทธานะ ในพระพุทธศาสนาคนเรานะถ้ามีขันติ ขันติในความอดทนเป็นตบะ ของ ผู้ที่จะทำอะไรมันก็เกิด สำเร็จทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีความอดทนไม่มีขันติ ทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จฉะนั้นขอให้ ขันติคือความอดทนทำอะไรก็สำเร็จหมดทุก คนขอเจริญพร
ขอขอบคุณโบสถ์ไม้ตาลทั้งหลัง กราบขอพรหลวงปู่ใส่ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า
ร้านโรม่า ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ทรงคุณค่า นำเข้าจากยุโรป โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 สอง
หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
คุณผู้ชมที่เลี้ยงสุนัขนะครับต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของสุนัขของคุณให้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าการเจ็บป่วยนะมีทั้งภายนอกและภายในหากเกิดแผลหรือว่าเกิดอาการอักเสบภายในอวัยวะภายในของสุนัขของคุณโดยเฉพาะลำไส้นะครับมีความอันตรายและก็น่าเป็นห่วงอย่างมากวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆนะครับที่ได้รับความอนุเคราะห์ข้อมูลจากคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับมาแนะนำในเรื่องราวของอาการการเป็นลำไส้อักเสบในสุนัขถ้าพร้อมแล้วไปติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
โรคลำไส้อักเสบหรือโรคลำไส้อักเสบพาโวไวรัสเป็นโรคติดต่อของระบบทางเดินอาหารที่มีการระบาดได้อย่างรวดเร็วลูกสุนัขป่วยตายเนื่องจากสูญเสียเลือดและน้ำจากร่างกายกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบซึ่งเป็นปัญหาต่อการเลี้ยงลูกสุนัขในประเทศไทยค่อนข้างมากสาเหตุเกิดจากเชื้อเคนายพาโวไวรัสไทป์ทูการติดต่อเกิดขึ้นโดยการกินอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อในอุจจาระน้ำลายหรือสิ่งที่อาเจียนของสัตว์ป่วยอาการลูกสุนัข สามถึงแปด สัปดาห์อาจตายกระทันหันเนื่องจากหัวใจล้มเหลวกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบส่วนมากสัตว์มีไข้สูงอาเจียนเบื่ออาหารสิ่งที่อาเจียนมีลักษณะเป็นมูกและมีน้ำดีปนออกมาด้วย ต่อมาท้องร่วงอย่างรุนแรง อุจจาระเป็นเลือด มีกลิ่นเหม็นมาก สัตว์ป่วยเสียน้ำและเกลือแร่ออกจากร่างกายอย่างรวดเร็ว ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและตายในที่สุด การติดต่อทางการสัมผัสหรือติดเชื้อจากอุจจาระของสุนัขที่ป่วย การรักษายังไม่มีการรักษาโดยตรง ต้องให้ยาช่วยตามอาการ แก้ไขภาวะขาดน้ำ ลดอาการแทรกซ้อน วิธีการป้องกัน ฉีดวัคซีนตั้งแต่อายุ สอง เดือน และฉีดซ้ำหลังจากครั้งแรก หนึ่ง เดือน หลังจากนั้นฉีดทุกๆปี ปีละครั้ง ขอขอบคุณ คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาในวันนี้
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
คุณผู้ชมครับ ใกล้สิ้นเดือนเหมือนใกล้สิ้นใจนะครับ เป็นประโยคที่พูดกันบ่อยในวงการของคนที่ทำงานออฟฟิศและก็พนักงานบริษัททั่วๆไปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับ ควรจะช่วยกันประหยัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของกระเป๋าสตางค์ของคุณ ไม่ควรจะจับจ่ายใช้สอยให้เกินตัวและที่สำคัญคือประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดพลังงานช่วยชาติช่วยโลกของเราให้น่าอยู่กันด้วย แล้วก็เน้นย้ำนะครับ ใครที่มีของดีอย่าเก็บไว้คนเดียวส่งจดหมายมาบอกเราตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ ถ้าเรื่องคุณโดนใจทีมงานเราจะไปถ่ายทำกันถึงที่ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกับของดีเมืองไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมนะครับ เมืองไทยมีของดี พบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทย และก็อย่าลืมติดตามได้ใน YouTube ย้อนหลังได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม khem.monthon พร้อมทีมงานลาไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกๆคนเลย สวัสดีครับ
ขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ในความข้อนี้ก็หมายความว่าจิตที่ฝึกดีแล้วก็คือฝึกไว้โดยไม่ให้อำนาจของความโลภความโกรธความหลงนั้นครอบงำจิตใจได้ ก็คือตั้งอยู่ในคุณงามความดี ก็จะเป็นการทำให้เรานั้นประสบพบกับความสุข คือไม่ตกไปในทางที่ชั่ว ชีวิตนั้นก็จะมีแต่ความเจริญ ถ้าเราปล่อยให้อำนาจความโลภความโกรธความหลงนั้นเข้างอบงำจิตใจซะแล้ว ก็ทำให้จิตของเราตกไป แล้วก็ทำให้กายเราตกไปด้วย ฉะนั้นจิตกับกายนั้นอยู่คู่กัน ฉะนั้นก็ขอฝากไว้ในท้ายรายการ ก็ขอเจริญพร